สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาพละศึกษา ครูมีเนื้อหาเกี่ยวกับ กีฬาสากลประเภทบุคคล จะมาให้นักเรียน ได้เรียนรู้กันนะครับ วันนี้ กรีฑาสากลประเภทบุคคล ครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับกรีฑานะครับ กรีฑาว่ามีกี่ประเภท ลักษณะของการเล่นอย่างไร ก่อนอื่นนักเรียนมาดูเป้าหมายการเรียนรู้ก่อนนะครับ 1. เล่นกีฬาไทยและกีฬาสากลประเภทบุคคล และประเภททีมได้อย่างละ 1 ชนิด กรีฑา กรีฑาเป็นกีฬาประเภทหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยการวิ่ง การกระโดด การทุ่ม การพุ่ง การขว้าง และการเดิน กรีฑาแบ่งออกเป็น 6 ประเภท ได้แก่ 1. กรีฑาประเภทลู่ 2. กรีฑาประเภทลาน 3. กรีฑาประเภทถนน 4. กรีฑาประเภทเดิน 5. กรีฑาประเภทวิ่งข้ามรั้ว 6. กรีฑาประเภทรวม นี่ก็คือประเภทของกรีฑานะครับ 1. กรีฑาประเภทลู่ กรีฑาประเภทลู่ คือกรีฑาที่ต้องแข่งขันบนลู่วิ่ง ตัดสินกันด้วยความเร็วและเวลา แบ่งออกเป็น 4 ประเภท 1. การวิ่งระยะสั้น มีระยะทางไม่เกิน 400 เมตร 2. การวิ่งระยะกลาง มีระยะทางแข่งขันเกิน 400 เมตร แต่ไม่เกิน 1,500 เมตร 3. การวิ่งระยะไกล มีระยะทางแข่งขันเกิน 1,500 เมตรขึ้นไป 4. วิ่งข้ามเครื่องกีดขวาง ได้แก่ วิ่งข้ามรั้ว 100 เมตร หญิง วิ่งข้ามรั้ว 110 เมตร ชาย วิ่งข้ามรั้ว 400 เมตร ชายและหญิง วิ่งข้ามสิ่งกีดขวาง 3,000 เมตรชาย นี่ก็เป็นประเภทลู่นะครับ กีฬาประเภทลู่มีทั้งหมดอยู่ 4 ประเภทนะครับ 2. กีฬาประเภทลาน กีฬาประเภทลาน คือกีฬาประเภทที่ต้องประลองกันบนลานกว้างๆ จะตัดสินผลการแข่งขันด้วยความไกลหรือความสูง ได้แก่ ขว้างจักร กระโดดค้ำ พุ่งแหลน กระโดดไกล ทุ่มน้ำหนัก กระโดดสูง เขย่งก้าวกระโดด ทุ่มน้ำหนัก ขว้างค้อน นี่ก็คือเป็นประเภทกีฬาประเภทลานนะครับ และยังมีกีฬาบางชนิดที่บรรจุเล่นในโอลิมปิกณปัจจุบันนี้ที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ 3. กีฬาประเภทถนน กีฬาประเภทถนน นักกีฬาต้องวิ่งบนถนน เส้นเริ่มและเส้นชัย จะให้อยู่ในบริเวณสนามกีฬาก็ได้ ระยะทางในการแข่งขัน ได้แก่ วิ่ง 15 กิโลเมตร วิ่ง 20 กิโลเมตร วิ่ง 25 กิโลเมตร วิ่ง 30 กิโลเมตร และวิ่งมาราธอน 42.195 กิโลเมตร ประเภทชายและหญิง กีฬาประเภทถนน จะได้มีการแข่งขันกันบนถนนส่วนใหญ่ เส้นชัยกับจุดเริ่มต้นจะอยู่คนละที่กันนะครับ นี่ก็เป็นกีฬาประเภทถนนนะครับ 4. กีฬาประเภทเดิน กีฬาประเภทเดิน เป็นการก้าวเท้าไปข้างหน้า การก้าวเท้าไปข้างหน้า ต้องไม่ทำให้การสัมผัสพื้นของเท้าขาดช่วง ต่อเนื่องกันไปในลักษณะ เท้าหน้าสัมผัสพื้น ก่อนที่เท้าหลังจะพ้นพื้น และเท้าที่สัมผัสพื้น ต้องเหยียดตรงในชั่วขณะที่ลำตัวตั้งตรงกับพื้น การแข่งขันเดินมีระยะทางดังนี้ เดิน 20 กิโลเมตร และเดิน 50 กิโลเมตร ชายและหญิง 5. กีฬาประเภทวิ่งข้ามทุ่ง กีฬาประเภทวิ่งข้ามทุ่ง คือการแข่งขันที่วิ่งไปตามภูมิประเทศที่กำหนด อาจเป็นเนินเขา ทางลาดเอียง ทุ่งหญ้า เป็นต้น มีระยะทาง 4-6 กิโลเมตร สำหรับนักกีฬาหญิง ระยะทาง 8-12 กิโลเมตร ใช้สำหรับนักกีฬาชายนะครับ 6. กีฬาประเภทรวม แบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทชายได้แก่ โทสกีฬา ประกอบด้วยการแข่งขัน 10 รายการดังนี้ 1. วิ่ง 100 เมตร 2. กระโดดไกล 3. ทุ่มน้ำหนัก 4. กระโดดสูง 5. วิ่ง 400 เมตร 6. วิ่งข้ามรั้ว 110 เมตร 7. ขว้างจักร 8. กระโดดค้ำ 9. พุ่งแหลน 10. วิ่ง 1,500 เมตร ประเภทหญิงได้แก่ สตกีฬา ประกอบด้วยการแข่งขัน 7 รายการดังนี้ 1. วิ่งข้ามรั้ว 100 เมตร 2. กระโดดสูง 3. ทุ่มน้ำหนัก 4. วิ่ง 200 เมตร 5. กระโดดไกล 6. พุ่งแหลน 7. วิ่ง 800 เมตร นี่ก็คือกีฬาประเภทรวมแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ขอบใจนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนเลยครับ ที่ตั้งใจเรียน และนักเรียนอย่าลืมนะครับ ทำใบงานของครูด้วยนะครับ แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ